เลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดคือปี 2015-2016 หลังจากนั้นครับไม่เคยเข้าใกล้ในพื้นที่top 4 อีกเลย หลังจากที่คุณอัยวัฒน์ได้เห็นลุงนุกับการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาเพียงแค่ 2 ปี และสามารถพายูไนเต็ดได้แชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพคาราบาวคัพรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยทำให้มีข้อเสนอจากเลสเตอร์ซิตี้เข้ามาครับผมกับการพาเลสเตอร์ซิตี้กลับมาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่อย่างหนึ่งที่เลสเตอร์ซิตี้ไม่มีเหมือนยูไนเต็ดคือนักเตะครับผม ของยูไนเต็ดมันเป็นนักเตะที่ potential สูงครับ แต่สำหรับเลสเตอร์ซิตี้มึงดูตัวนักเตะเขาสิ ตอนเข้ามาก็ไม่ได้คิดอะไร พอเข้ามาเห็น squad กูว่าไม่ต่ำกว่า 3 ซีซั่นว่ะ ถ้าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ก็ยังดีนะที่บอร์ดบริหารให้เงินในการทำทีมของเราในซีซั่นแรกถึง 245 ล้าน กูบอกเลยโละทั้งทีมแน่นอน และระบบที่เราจะใช้กับเลสเตอร์ซิตี้นะ 4-2-1-3 ที่มีมิดฟิลด์ตัวรับ 2 คน เราอาจจะต้องโฟกัสที่เกมรับก่อนครับผมในซีซั่นแรก ส่วนเรื่องการเสริมทัพผมบอกเลยครับเซนเตอร์ฮาล์ฟ1คน มิดฟิลด์ตัวรับ 1 คน มิดฟิลด์ตัวรุก 1 คน ปีกซ้ายกับกองหน้าอีกอย่างละ 1 คน มาดูเซนเตอร์ฮาล์ฟ3คนที่คัดมาก่อน เควินแดนโซเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 25 ปี ส่วนสูง 6 ฟุต 3 ครับผม ราคาอยู่ที่ 27 ล้าน มิลานสกินเนีย อายุ 29 ปีครับ ราคาแค่ 19 ล้าน ฮิโรกิ อิโตะเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย 25 ปี ตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายครับผม ราคา 23.5 ล้าน รับงานแบบโง่ๆ ไม่ดู squad เขาก่อน แดนโซเราลองยื่นไปที่ 27 ล้านก่อน เขาปฏิเสธเลย ไม่มีต่อรอง choice ที่ 2 อีโตะจากบาเยิร์นลองให้ที่ 27 เท่ากัน เขาขอที่ 35.7 สูงสุดเราให้ได้แค่ 30 ล้านว่ะ ดีลแรกเดินทางมาแล้วครับฮิโรกิ อิโตะจากบาเยิร์นมิวนิกราคา 30 ล้านถ้วน อิโตะเข้ามายืนฝั่งซ้ายเลย CDM ผมมีเป้าหมายแค่คนเดียวเลย คือมาตินซูบิเมนดี้ครับ อายุ 25 ปีนะ stat 81 ค่าตัวอยู่แค่ 37.5 ล้าน มากันแบบไวๆเลยครับกับดีลกลางรับซูบิเมนดี้ก็น่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มในแดนกลางของเราได้อย่างดี โซมาเล่ย้ายไปฟูลแลมราคา7ล้าน9แฮมซ่าย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดราคา3ล้าน2ตำแหน่งต่อไปที่เราจะเสริมมิดฟิลด์ตัวรุก ผมมีใน list อยู่ 4 คน คนแรกครับสมิธโลอายุ 23 ปี คนที่ 2 ฮาวิเอเลียสอายุ 21 ปี อิสโกอายุ 32 แล้ว คนสุดท้ายฮาเมสโรดริเกสเรียบร้อยครับฮาวิเอเลียสราคา 32 ล้านจากลิเวอร์พูลตัวนี้ถือว่าซื้ออนาคตแล้วกัน หวังว่ากูจะอยู่ถึงอนาคต เดี๋ยวก่อนที่ไปเสริมต่อเดี๋ยวเรามาจ้างสตาฟกันหน่อย เริ่มจากเกมรับก่อนเลยนะ เพราะว่าทีมเราผมว่าโฟกัสเกมรับมากกว่าซีซั่นนี้เฮ้ยมี 5 ดาว 2 คนไป 1 คนครับในตำแหน่งเกมรับแล้วโค้ชกองกลางมีไหม5 ดาวมีไปอีก 1 คนโค้ชในตำแหน่งกองกลาง ไปดูกองหน้ากันต่อโค้ชกองหน้า 5 ดาวมีครับผมโอ้โหถือว่าดีได้ครบทุกตำแหน่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับว่าจะเพิ่มอีกดีไหมไปโค้ชผู้รักษาประตูขอ 5 ดาวเหมือนกันมีโอ้ย โชคมันเข้าข้างว่ะทุกคน มีคนเดินทางออกโคดี้ครับผม ย้ายไปร่วมทีมจากตุรกีราคา2ล้าน4ต่อไปริมเส้นฝั่งซ้ายครับ อันนี้บอกเลยส่วนตัว คาโอรุมิโตมะ ปีกซ้ายวัย 27 ปีดีลนี้เอากันง่ายๆเลย 30 ล้านถ้วน เขาต้องการ 31.4 แต่ขอตัด sell on clause ออกไปเผื่ออนาคตเราอาจจะปล่อย เรียบร้อยครับ คาโอรุมิโตมะ นักเตะในดวงใจของลุงนุ อยากร่วมงานกันมานานแล้วครับผม ตอนนี้ 11 ตัวจริงของเราก็น่าจะเป็นประมาณนี้ตำแหน่งต่อไปครับกองหน้ามีใน list อยู่ 3 คน น่าสนใจทั้งหมด ได้มาแล้วครับฮาโลเซกราคา 23 ล้าน เราจะมี 3 เกม pre-season กับบักนะครับเกมแรก เกมที่ 2 กับเรอัลโซเซดัดและเกมที่ 3 กับเบียริว 3 เกมนี้แหละจะทดสอบความพร้อมของทีมเราครับ ว่าจะสู้ในพรีเมียร์ลีกได้ไหม มีนักเตะเดินทางออกครับ ผู้รักษาประตูตัวเก่า มาดูเกมแรกกันจะจบยังไง 0-2 ครับผมของกับบัก อย่าเพิ่งคิดมาก มันอาจจะเป็นการรวมทีมครั้งแรกเว้ย leicester city แพ้เป็นเกมแรกของฟุตบอล pre-season ครับ และเป็นเกม debut manager คนใหม่ของทีมใจเย็นๆอย่าเพิ่งเห็นข่าวอย่างนั้น เกมที่ 2 กับเรียวโซเซดัดจบที่ 3-3 แล้วคนที่ยิงประตูครับมีมิโตมะ ฟาตาวู แล้วก็ซูบิเมนดี้ครับยิงทีมเก่า เกมที่ 3 กับบียาริวจบที่ 1-1 ลุคโทมัสย้ายทีมครับผมไปร่วมทัพลูตันทาวเป้าหมายในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับมีแค่ 2 คนคิเลนเทียนี่ในวัย 27 ปีครับเรตติ้ง 79 ราคาแค่ 18 ล้าน อีกคนครับเอสตูบิยานอายุ 26 stat 80 ราคา 22 ล้าน แต่เอสตูปิยอนไม่ได้ครับผมเขาเพิ่งย้ายไปร่วมทัพอาเบไลซิกนั้นก็ต้องเป็นคีแลนเทียนี่แล้วแหละอย่าบอกนะ <laughs> กูว่าแล้วไอ้สัส <laughs> ไม่ได้ทั้งคู่ จบที่ไมโคเลงโก้ครับผม 13 ล้าน 5 จากเอเวอร์ตัน ตอนนี้ 11 ตัวจริงก็ประมาณนี้เลยครับผมได้ไมโคเลงโก้มาเพิ่มในตำแหน่งแบ็กซ้าย หรือเราต้องหาเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวามาช่วยวะ แต่ตอนนี้เงินเราเหลือแค่ 75 ล้านเองอะดิ ถ้าจะหาเซนเตอร์ที่ระดับท็อปขนาดนั้นอะ โห หมดตัวเลยนะเซนเตอร์คนใหม่ครับจากแอสตันวิลล่าครับคอนซ่าในราคา 32.5 ล้าน หวังว่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มในตำแหน่งเกมรับได้ และลืมพามาดูว่าเป้าหมายของบอร์ดบริหารของเราไม่ยากเลยครับผมขอแค่จบกลางตารางแล้วก็เข้าถึงรอบ 16 ของ FA ครับ ผ่านไปครึ่งฤดูกาลทีมอยู่อันดับที่ 16 โซนหนีตกชั้น ห่างจากอันดับที่ 18 เพียงแค่ 1 คะแนน ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ 38 ล้าน หาแบ็คขวากันดีกว่าไคลวอลเกอร์อายุ 34 ปีแล้ว stat 81 ค่าตัวแค่ 12 ล้าน ส่วนซาลาเบียอายุ 28 ปี stat 80 ราคา 20 ล้าน อยากได้ไคลวอลเกอร์ปัญหาคือทีมจะไม่ขายไคลวอลเกอร์ครับผมเพราะเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม ไม่เสียเวลาเข้ามาตรวจร่างกายเลยครับซาลาเบียราคา 16.6 จาก AC มิลานงานหยาบแล้วเซนเตอร์ตัวหลัก 2 คนเจ็บทั้งคู่ คนแรกคอนซ่าครับผม 4 วันอ๋อโอเคโอเค คนที่ 2 อีโตะ6 เดือน หนักเลย <laughs> เอาไว้ต่อวะเนี่ย มาแล้วครับฟาเบียนแชร์ 15 ล้านจากนิวคาสเซิลครับดิวแก้ขัด เจมี่วาร์ดี้ย้ายไปเบซิกตัสแบบไม่มีค่าตัว จบฤดูกาลแรกอย่างเป็นทางการครับผมจบในอันดับที่ 16 ของตาราง 38 เกมครับชนะไปได้เพียงแค่ 6 เกมเสมอถึง 15 และแพ้ไปอีก 17 แชมป์เป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับผม 38 เกมได้ไปถึง 86 คะแนน FA ครับก็เป็นอาร์เซนอลนะที่ได้แชมป์ด้วยการชนะอิปสวิชทาวน์ไปถึง 1-3 คาราบาวครับเป็นของแอสตันวิลล่าครับผมชนะสเปอร์ไป 3-2 ดาวซัลโวของทีมเป็นคาโอรุมิโตมะนะ 44 เกมกับ 19 ประตูรวมทุกรายการครับอันดับ 2 ก็เป็นฟาตาวูครับผมที่ 9 ประตูรวมทุกรายการและการพัฒนาของนักเตะในทีมเราครับแต่ละคน มันไม่ใช่ในทิศทางที่ผมต้องการเลยว่ะอดัมฮอเซกเพิ่มขึ้นมา 2 ฟาตาวูเนี่ยเพิ่มมาเยอะครับผมเป็น 80 เลยตอนนี้กับอายุ 21 ปี มิโตมะเพิ่มมา 2 เป็น 83 ครับผมกับอายุ 28 ฮาวิเอเลียสตอนนี้ stat 80 ไปแล้วนะกับอายุ 22 เซนเตอร์ฮาร์ฟมีคนเจ็บอีกแล้วครับผมฟาเบียนแชร์เริ่มซีซั่น 2 อย่างเป็นทางการครับตอนนี้เราทำการเปลี่ยนระบบของทีมแล้วนะเกมรับเปลี่ยนจาก defense ทั้งหมดเป็น stopper และ ball playing defense ส่วนแบ็กสองข้างตอนนี้จะเป็นวิงแบ็กกับ attacking wing back นะครับตอนนี้ปัญหาที่ผมเจอคือการยิงฟรีคิกเว้ยฟรีคิกทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเป็นฟาตาวูทั้งสองฝั่งซึ่ง stat เขาก็ไม่ได้ดูดีทำให้ซีซั่นนี้ผมต้องเพิ่มอาวุธด้วยการเสริมตัวยิงฟรีคิกและไปเจอมา 2 คนครับราคาอาจจะสูงหน่อยคนแรกอเล็กกาเซียมิดฟิลด์ตัวกลางและเล่นตัวรับได้คนที่ 2 ดักลาสลุยครับผมในวัย 27 ปีซีซั่นนี้บอร์ดบริหารให้เรามาถึง 117 ล้านครับดิวแรกมาแล้วครับผมดักลาสลุยจากยูเวนตุส 65.5 ล้านเข้ามาปุ๊บก็มายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัว holding ให้กับทีมเลยนะคู่กับซูวีเมนดี้อยากได้หนึ่งตำแหน่งคือเซนเตอร์ฮาล์ฟเท้าซ้ายมี1คนครับที่ลุงนุชวดในการร่วมงานตอนคุมยูไนเต็ดเบสเวดเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 23 ปีแฮร์รี่วิงย้ายไปร่วมทัพเบรนท์ฟอร์ดในราคา 10 ล้านฟันเทอร์การ์ดย้ายไปวูฟครับผมในราคา4 ล้าน 3เรียบร้อยครับผมเบสเวดได้ร่วมงานกันสักทีกับราคา 40.7 ล้านพอดีเลยครับผมเซนเตอร์คู่หลักเบสเวดกับคอนซ่า pre-season 3 เกมเรามีเกมกับจิโรนาฮัมบูร์กแอตเลติโกมาดริดเดินทางอีกหนึ่งครับซอลต้าย้ายไปวูฟในราคา 5.9 ล้านดูผล pre-season เกมแรกกันจบยังไง 1-1 กับจิโรนาครับเกมที่ 2 กับ FC เอาบวกจบที่ 0-3 ของเลสเตอร์ pre-season เกมสุดท้ายกับแอตเลติโกมาดริดจบที่ 2-3 ครับเป็นแอตมาดริดที่ชนะไปได้ จบฤดูกาลที่ 2 อย่างเป็นทางการครับ แล้วเลสเตอร์ซิตี้เราจบอันดับที่ 4 38 เกมมี 72 คะแนน การเสริมทัพ การเปลี่ยนวิธีการเล่นเห็นผลได้ชัดเลยครับผม และแชมป์ของลีกก็เป็นแมนซิตี้นะ 38 เกมมี 84 คะแนน ใน FA ครับแชมป์เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะชนะอาร์เซนอล 2-0 คาราบาวครับเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ครับชนะบอร์นมัธ 3-1 นักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดของทีมเรานะครับเป็นอดัมฮอลเซก25 ประตูจาก 45 เกมรวมทุกรายการ ในพรีเมียร์ลีกยิงไปถึง 21 ประตู ส่วนแอสซิสต์ที่มากที่สุดนะคารุมิโตมะ 12 แอสซิสต์จาก 38 เกมในลีก ส่วนการพัฒนาของนักเตะผมจำไม่ได้ทั้งหมด แต่ที่จำได้ครับฮาโลเซกจาก 79 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 83 ฟาตาวูจาก 80 ครับขึ้นมาเป็น 84 ฮาวิเอเลียสจาก 80 ขึ้นมาเป็น 83 ส่วนไมโครเลนโกจาก 78 หรือ 79 นี่แหละขึ้นมาเป็น 81 ครับ ส่วนตัวสำรองก็ไม่ค่อยมีใครอัพนะ และดาวซัลโวของลีกในฤดูกาลที่ 2 ครับ เป็นทางด้านซาวินโยของแมนซิตี้ครับผม 28 ประตูจาก 38 เกม ส่วนของเราอยู่อันดับที่ 3 อดัมฮอลแซก assist มิโตมาครับผมขึ้นเป็นอันดับ 1 นะ 12 แอสซิสต์จาก 38 เกม ถ้าเราเสริมเพิ่มอีกในบางจุดที่มันยังเป็นจุดอ่อน ผมว่าฤดูกาลหน้าอาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเราแล้วก็ได้ เข้าสู่ซีซั่น 3 อย่างเป็นทางการครับ เป้าหมายในฤดูกาลนี้บอร์ดบริหารเราต้องการให้ทีมไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ ส่วนอีกหนึ่งเป้าหมายคือการได้แชมป์ FA ครับทำไมมันต้องการแชมป์ยูโรปาลีกอันดับ 4 ไม่ได้ไปยูฟ่าหรอ แต่ก็พอเข้าใจได้ครับว่าทำไมปีนี้ถึงเป้าหมายสูง เพราะเขาให้เงินทุนเรามาถึง 226 ล้าน แต่ก่อนอื่นมาเช็ค squad กันก่อน ว่าเราจะเสริมตรงไหนดี เซนเตอร์คู่ผมว่าพัฒนาได้ หน้าเป้าอดัมฮอลแซกก็โอเค หรือว่าจะเสริมสำรองมาเพื่อ support ดีวะสำรองตอนนี้แทบจะไม่มีตัวที่สามารถลงไปแล้วเปลี่ยนเกมได้เลย ไม่เสียเวลาครับผมขอเริ่มดิวที่แบ็คขวาเลย ยานคูโต้ในวัย 24 ปีและ stat 83 กับราคา 47 ล้าน ปิดดิวไปที่เรียบร้อยครับผมคูโต้กับราคา 55.1 ล้านแพงชิบหาย ตอนนี้ถือว่าทีมของเราเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะ ถ้านับตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เราย้ายเข้ามา ผมว่าผมคงไม่ต้องย้ำนะว่าเราต้องการอะไรเว้ย บอร์ดบริหารของทีมเขาต้องการอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องทำตามที่เขาต้องการ แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆครับคือแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้กลางรับมา 2 คนครับ คนแรกโลคาเทลลี่อายุ 28 stat 86 คนที่ 2 บูโน่กิมิไลอายุ 28 เหมือนกันครับ stat 86 เช่นกัน ได้มาเรียบร้อยครับบูโน่กิมิไลราคา 67 ล้านมั้งถือว่าแพงมากอะแพงจนไม่อยากจำราคาค่าตัวมันเลยกลางแน่นตับอะตอนเนี้ยนี่ยังไม่นับสำรองอีกนะที่มีดักลัสลุยที่ลงมาเล่นได้เลยอะผมว่ายังต้องเสริมว่ะจริงๆอยากได้เกมรับเพิ่มแต่2ตัวนี้ผมอยากให้โอกาสเขาอีกสักปีหนึ่งเกมรุกไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่อาจจะต้องมีสำรองเจมส์จัสตินย้ายไปร่วมทัพเวสต์แฮมครับผมในราคา 12.3 ล้านโอลิเวอร์สกิปย้ายไปร่วมทัพลาซิโอในราคา 25 ล้านครับเอ็นดีดีย้ายไปร่วมทัพอูดิเนเซ่ครับในราคา 13 ล้านไปเจอมา1คนครับมิดฟิลด์ตัวรับจากบาร์เซโลนาวัยแค่ 22 ปีครับผมมาร์คคาเซโดได้มาแล้วครับมิดฟิลด์ตัวรับตัวอะไรคาเซโดจาก FC บาร์เซโลนาในราคาแค่6ล้าน7แต่มาถึงก็ต้องมาฝึกให้เขาเล่นเป็น deep playmaker ครับผมมาอีกหนึ่งดีลครับฟาเบียนแชร์ย้ายไปลีดยูไนเต็ดในราคา 4.4 ล้านโอเคตอนนี้ตัวที่ไม่ได้ใช้งานน่าจะไปหมดแล้วที่เหลืออยู่ในทีมนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้งานทั้งหมดแต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งนะที่กำลังมองหาอยู่ตอนนี้คือกองหน้าตัวเป้าตอนนี้กองหน้าผมเล็งไปที่2คนนี้เว้ยคนแรกครับดาวินนุนเยสอายุ 27 ปี stat 85 คนที่2ครับผมเบนจามินเซโกอายุแค่ 23 ปี stat 86 เราอยากดูเนื้อในวะล่ะว่าราคาจริงมันเท่าไหร่กดไป1ทีครับผม เซตโก้120 3 ทีมที่เราจะเจอใน pre-season ครับผม ทีมแรกเป็นฟิออเรนติน่า ทีมที่ 2 จีโรนาครับ และทีมที่ 3 บาเยิร์นมิวนิกดูผลเกมแรกกับฟิออกัน จบที่ 1-1 ครับ เกมที่ 2 กับจีโรนาผลจบที่ 1-4 ครับผม ได้ประตูจากคารุมิโตมะ อดัมฮอแซก 2 ประตู แล้วก็คนสุดท้ายเป็นซูเยเมนดี้ให้2เกมก็พอวัดได้แล้ว เกมที่3 pre-season กับบาเยิร์นมิวนิกครับ จบที่ 2-1 ครับผมของ leicester city ได้ 2 ประตูจากคอนซ่าแล้วก็มิโตมะ และดักลาสลุยครับยิงจุดโทษไม่เข้า ดีลซูเปอร์สตาร์ดีลแรกครับผม และเป็น big deal ของ leicester city ครั้งแรกเลย สิ่งที่น่ากลัวคือมึงจะยิงชนเสาชนคานอีกไหม จบซีซั่น 3 อย่างเป็นทางการครับผม ในลีกเราตกไปอยู่อันดับที่ 6 38 เกม มีแค่ 71 คะแนน ส่วน FA ครับครับผม แชมป์เป็นของลิเวอร์พูลเราตกรอบรองนะ แพ้ลิเวอร์พูลไป 3-2 คาราบาวครับ แชมป์เป็นของแมนซิตี้ครับผมชนะเชลซี 3-2 ส่วนอีกหนึ่งรายการที่เราได้เข้ามาคือยูโรปาลีกแชมป์เป็นของวอล์ฟบวกชนะเชลซี 0-2 ส่วนนักเตะของเรามิโตมะ stat เป็น 87 ครับผมฟาตาบูก็ 87 เหมือนกัน กองหน้าอย่างดาวินนุนเยส stat 85 มิดฟิลด์ตัวรุกฮาวิเอเลียสแค่ 84 บูโน่กิมิไล stat 87 กับอายุ 29 ผมว่าซีซั่นที่ 4 ซีซั่นสุดท้ายอ่ะ ฝั่งซ้ายต้องมาแล้ว ส่วนกองหน้าสำรองครับอดัมฮอลแซก stat 85 แล้ว ต้องกลับไปเป็นตัวหลักว่ะ ส่วนดาวซัลโวของทีมในฤดูกาลนี้เป็นทางด้านของคาโอรุมิโตมะครับผม ยิงในลีกได้ 10 ประตูครับจาก 38 เกม ถือว่าน้อยมาก ส่วนนุนเยสครับผมลงไป 19 เกมยิงไป 5 ประตู กูคิดถูกไหมเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย และแอสซิสต์อันดับหนึ่งก็เป็นฟาตาวูนะครับผม 14 แอสซิสต์รวมทุกรายการ ส่วนดาวซัลโวในปีนี้ครับเป็นทางด้านของเอลิงเบลฮาแลนด์ที่ 25 ประตูกับ 38 เกม มาลุยกันกับซีซั่นที่ 4 กันครับผม หลังจากซีซั่นที่แล้วผมคาดหวังว่าจะได้สักแชมป์นะ จากการเสริมทัพที่เยอะพอสมควร ผมก็มานั่งดูที่ squad และสิ่งที่ผมเห็นคือเซนเตอร์ฮาฟเว้ย คอนซ่าอายุ 29 ปีแล้ว stat แค่ 82 เบสเวตอายุ 25 ปี stat 83 ยังพัฒนาต่อได้ ต้องหาเซนเตอร์ฮาฟสักคนว่ะเข้ามาช่วยเบสเวตแล้วก็ต้องปล่อยคอนซ่าออกไป เพราะตอนนี้เขาเหลือสัญญากับเราเพียงแค่ 1 ปี และยังมีอีกหลายคนเลยครับที่กำลังจะหมดสัญญา ผมว่าผมจะปล่อยไมโครเลนโกออก และมีคาราเบียอีกครับที่จะหมดสัญญาเหมือนกัน รวมถึงอาวีเอเลียส วิลออเวส มาวิดีดีคาโอรุมิโตมะ แม็กอาเธอร์ อดัมฮอแซก และปีนี้บอร์ดบริหารให้งบประมาณเรามาแค่ 160 ล้านครับ หลังจากซีซั่น 2 เราทำผลงานได้ดีขึ้นไปติด top 4 เขาก็คงคาดหวังแหละว่าซีซั่น 3 อ่ะทีมมันจะไปได้ดีกว่านั้น หรืออาจจะมีถ้วยติดมือสุดท้ายทำไม่ได้ครับงบประมาณปีนี้เลยต้องลดลงมา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอไปต่อสัญญาก่อนเฮ้ย เฮอร์เมนเซนอีกคนก็จะหมดสัญญาเหมือนกัน เรียบร้อยครับ ต่อสัญญาเฮอร์เมนเซนออกไปอีก 3 ปี มากันต่อที่อีโตครับผม เพิ่มสัญญาให้เขาอีก 1 ปี แต่ถอยจาก crucial ไปเป็นตัว rotation แล้ว เสียดายอีโตตรงที่มันเจ็บยาวในซีซั่นแรกอะถ้าตอนนั้นมันไม่ได้เจ็บยาว 6 เดือน ผมว่าตอนเนี้ยเขาอาจจะ stat สูงกว่านี้ แล้วก็เป็นตัวหลักของทีมด้วย คาราเบียครับเอาสัญญาไป 2 ปีฮาวิเอเลียสครับนี่คือตัวรุกตัวหลักผมให้สัญญาไป 4 ปีเลยนะ กับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมาเป็น 100,000 มิโตมะครับปีกซ้ายตัวสำคัญครับต่อสัญญาไปอีก 2 ปี และคนนี้ครับขาดไม่ได้เหมือนกันครับผมอดัมฮอลแซกเพิ่มสัญญาให้ 4 ปีครับผม พร้อมกับค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัว ไมโคเลงโก้ครับย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา 25.7 ล้าน ตอนนี้ผมไปเจอเซนเตอร์ฮาล์ฟดีๆ มาได้ 3 คน เลนี่โยโรครับ ตอนนี้อยู่กับโรม่าในวัย 21 ปี stat 82 นะ ราคาแค่ 43 ล้าน คนที่ 2 ครับ มาร์คเกฮี อายุ 26 ปี ตอนนี้ stat 84 ราคา 43 ล้าน มาคินยอสในวัย 33 ปี แต่ stat 87 เลย ดิวขาเข้าดิวแรกมาแล้วครับผมมาคินยอสได้มาในราคา 46.4 ล้าน เข้ามาก็มายืนเซนเตอร์แทนคอนซ่าเลยครับ ส่วนกองหน้าปีนี้ผมให้อดัมฮอลแซกแบ็กซ้ายผมล็อกเป้าไปที่คนเดียวเลยครับ มิลอสเคอร์เคส อดีตเด็กเก่าของบอร์นมัธแต่ก่อนที่จะลุยดิวนี้ เราต้องปล่อยเซนเตอร์อย่างคอนซ่าให้ได้ก่อน เราเสียใจที่ต้องแจ้งให้คุณทราบว่าคณะกรรมการได้ตัดสินใจปลดคุณออกจากหน้าที่ผู้จัดการทีมของ leicester city โดยมีผลทันที แต่ครับ กูก็อุตส่าห์ว่าจะเตรียมทีมซีซั่นนี้เพื่อเอาแชมป์ซะหน่อย 3 ฤดูกาลกับ leicester city ครับผมกับการไม่ประสบความสำเร็จเลย แต่ก็อย่างหนึ่งอะตั้งแต่ที่เราเข้ามาในวันแรกที่คุม leicester city สิ่งที่เราเห็นเลยคือทีมไม่มีนักเตะที่จะสามารถพาทีมขึ้นไปเป็นแชมป์ได้ เราต้องมารื้อใหม่ทั้งระบบแล้วก็ตัวนักเตะก็ไม่แปลกนะ ที่มันจะมาได้แค่นี้ แต่ครั้งหน้ายังมีครับผม อยากให้เราคุมทีมอะไรครับผมแล้วก็ กูจะบอกว่าชอบก็ยังไงอยู่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะ ขอคนละ1ไลค์ครับผม และคอมเมนต์พูดคุยชอบมาก Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของลุงนุของเรา กับการไปหาที่ให้โดนปลดใหม่ โอ้ยยังไม่ได้โอกาสเหมือนตอนอยู่แมนยูเลยว่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยที่โดนปลดแบบฟ้าผ่า เนี่ยฟ้าผ่าของจริง